มาครับผมวันนี้พามาเบิ่งอีก2ตัวนะครับผมเนี่ย มาเบิ่งพามาเบิ่งว่าเนี่ยเจอกับพาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่แหละครับบุกฟาร์ม ไก่ฟาร์มกิเลสมื้อนี้ก็เอ้าจัดตาม FC บอกเอ้าอยากมาเบิ่งครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนี่ครับผมเนี่ย
เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับผมเนี่ย คุณพ่อจะขาย2ตัวนี้เนาะครับ2ตัวนี้แต่ว่าทีละตัวตัวนี้ก่อน ครับผมรายละเอียดนะครับอัน จักเดือนครับเนี่ย
18 เดือน
18 เดือนครับผมเนี่ย อันนี้เป็นงัวแม่เนาะครับ
ว่าแม่สาว
งัวแม่สาว18 เดือนนะครับผมเนี่ยเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งสวดทรงเนาะครับผมเนี่ย สิพาเบิ่งทีละตัวเพิ่นจะขาย2ตัวนะครับผมเนี่ยเฮามาไล่เบิ่งกันนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ย นี่พาพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับผมจัดตามคำขอนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวคอยเบิ่งไปนะครับผมท่านทั้งใดได้จะทิมรายละเอียดไว้ให้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากชอบตัวใดนะครับหรืออยากติดต่อคุยกับคุณพ่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิมรายละเอียดให้นะครับผมเนี่ย นี่ครับคุณพ่อจะขาย2ตัวแต่ว่าทีละตัวก่อนนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมเนี่ยกะ หัวนะครับเบิ้งผิวเบิ้งพันเบิ้งหน้าเบิ้งตากัน นี่ครับผมส่วนสูงสรีระเบิ้งขา เป็นจังดอกจังใด นี่งามอยู่ครับตัวนี้ นี่นะครับผมเดี๋ยว นี่ทิมรายละเอียดไว้ให้เด้อครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่สนใจถ้าอยากจะได้อยากคุยกับคุณพ่ออยากเบิ้งเห็นเป็นจังใดก็ เราจะทิมรายละเอียดมาให้ทีหลังนะครับผมนี่อันนี้พามาเบิ้งสักก่อน สวดทรงเป็นจังใด18 เดือน18 เดือนเนาะครับเนี่ย18 เดือนครับผมนี่ว่าแม่สาวเพิ่นว่าครับผมเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ้งนะครับผมอันนี้เพิ่นจะขาย2ตัวแต่ว่าเขาเบิ้งทีละตัวสักก่อน นี่ครับผมเป็นจังดอกจังใด วันสูง รูปประพันธ์สังขาร เล็บเป็นจังใดขาสวดทรง นี่2ตัวครับแต่ว่าทีละตัวก่อน นี่ พาพี่น้องมาเบิ้งนะจะตามคำขอ เลยพามาเบิ้งมันถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะขายทีแล้วครับผมก็สามารถเข้าไปที่ตลาดหรือพี่น้องอยากจะซื้อนะครับผมไว้ไปเลี้ยงไว้ไปยังไว้ลงสวน ซื้อไว้ก็ สามารถ คุยกับคุณพ่อได้นะครับเพราะตึกใจตัวนี้ก็สวยอยู่ครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งเนี่ย เบิ่งสวดเบิ้งทรงนะครับผมถ้าพี่น้องชอบนี่ นี่ครับผม18 เดือนว่าสั้นว่าแม่สาว นี่ครับของคุณพ่อเพิ่นเนาะครับผมเนี่ยอันนี้พ่อสิขายจังใดครับเท่าใด
42อยาก
42ครับผมเนี่ย
ห้องค่า42,000
โอ้42,000เนาะครับผมนี่มันจะขาย42,000นี่ครับผมมาตัวนี้สักก้อนนะครับผมเบิ่งไปทีละตัว42,000เบิ่งสวดเบิ่งส่งครับพี่น้องมักจังใด เป็นจังดอกจังใดเนาะครับเนี่ยพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่เดี๋ยวสิพาอ้อมเบิ่งแหละครับ เอาทีละตัวสักก้อนนี่เบิ่งตัวนี้สักก้อนครับผมนี่มางามอยู่ครับงาม ผู้ใดอยากจะได้ FC ที่ชอบนะครับผมจะพิมพ์รายละเอียด ของคุณพ่อไปให้นะครับมันถ้าอยากจะมาเบิ่งตัวเป็นๆอยากเห็น เป็นจังใดเดี๋ยวผมมาเบิ่งทั้งหน้าทั้งหยังแน่ เบิ่งอะไรละเบิ่งท่านอยากเห็นตัวเป็นๆก็จัง คุยนะคุณพ่อเพิ่นได้นะครับเพิ่นอยากเห็นนะครับผมเนี่ย พามาเบิ่งครับผมอยู่ตลาดคำเตยนะครับผมเพื่อได้เจริญ นี่ พามาเบิ่งครับผมเนี่ยนี่40ตัวไหนนะครับ
42
42นะครับผมสลับตัวนี้นะครับผมมาเบิ่งอีกตัวนึงบัดนี้ครับอันนี้ก็แม่นนะครับ
แม่น
อันนี้ รายละเอียดนะครับ เป็นงัวยังครับเนี่ย
งัวน้อย10 เดือน
งัวน้อย10 เดือนครับ นี่งัวน้อย10 เดือนแม่ลูกอยู่บ่ครับหรือบ่โอ้บ่แม่นบ่
บ่เดี๋ยวตัวนั้นตั้งหากดอกซื้อมาน้ำกัน
โอ้ ซื้อมาน้ำกัน10 เดือนนะครับตัวนี้10 เดือน
สีแดงดีสุด
นี่เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งสลีละสลีละบันเปลี่ยนกันเมื่อกี้เบิ้งตัวนั้นแล้วเฮาเบิ้งตัวนี้ ถ้าพี่น้องสนใจหรือสิเอาไปแพ็คคู่ จังโทรมาคุยสอบถามคุณพ่อได้นี่ พาพี่น้องเบิ้งสวดเบิ้งทรง ว่าเป็นจังใดนะครับผมเนี่ย นี่จัดตามคำขอพี่น้องบอกพามาตลาดงัวแน่กับพามาครับผมเนี่ย ในที่พาเบิ้งนะครับผม ซูมเขาเบิ้งแน่ยางเบิ้งแน่ครับอยากใกล้เพิ่น เพิ่นก็ตื่นเฮาเฮาก็ตื่นเพิ่นนี่ บางสวดบางทรงเบิ้งขาเป็นจังไดนี่ นี่ถ้าพี่น้องสนใจนะครับผมพามาเบิ้ง งามๆครับนี่ถ้าผู้ใดอยากได้ อยากจะซื้อไหมซื้อกับแม่บ้านซื้อ นะครับผมเนี่ย อันนี้ครับผมเนี่ยเป็นงัว10 เดือนนะครับผมเนี่ยงัวน้อย10 เดือน เบิ่งสวดเบิ่งทรงเลยพาเข้าไปใกล้ๆนะกับ่ใกล้ไรดอกครับเพิ่นตื่นเฮาก็ซูมๆบ่ เบิ่งสวดเบิ่งทรงเบิ่งหน้าเบิ่งตาผิวพรรณ งามครับผมนี่งามงาม ถ้าพี่น้องอยากจะสนใจดอกก็พาเบิ่ง กะเบิ่งตามลักษณะส่วนสูงกัน นี่ครับผม ถ้าพี่น้องสนใจหรือจังใด ผมก็ไดีทิมรายละเอียดไว้ครับผมขอติดต่อคุณพ่อเนาะครับผมนี่ครับผมอันต้นนี้ขายเท่าใดบัดนี้คุณพ่อครับ
31,500
31,500สำหรับตัวนี้นะครับผม31,500
เอาลงกันได้
ต่อรองกันได้ไหมครับแพ็คคู่นี่ก็ต่อได้เลยโทรมาคุยเลยครับคุณพ่อได้ครับผมคุณพ่อขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
080
080
998
998
4006
4006นะครับผมจะพิมพ์รายละเอียดแล้วก็เบอร์โทรไว้ตารางนะครับผมบรรดา ผู้ใดครับผมอยากจะคุยนะครับผมเรื่องสอบถามกับคุณพ่อหรือจังใดก็โทรไปสอบถามเพิ่นได้นะครับผมเนี่ย นี่ครับผมพามาเบิ่งนะครับผมวันนี้เนี่ย มันงามๆครับผมเนี่ย แยกกับขายเนาะครับ คู่กับขาย นี่ครับผมงามๆครับ นี่ครับผมเนี่ย งามๆครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งชัดต่ำนี่ครับเบิ่ง ใกล้ๆนี่ สวดเบิ่งทรงครับ นี่ครับผมนี่ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามคุณพ่อได้เลยครับ